ครับและตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับได้ทำการเริ่มทำการฉีดโฟมใต้พื้นอาคารแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับขั้นตอนการฉีดโฟมเป็นยังไงบ้างแล้ววิธีการของเรามีอะไรบ้างครับตามไปดูเลยครับนี่ครับตอนนี้ครับทีมงานของเราก็ทำการไล่ฉีดนะครับจากท้ายนะครับไปไปจนถึงข้างหน้านะครับแล้วก็ทำการกดนะครับให้มันได้เฉียงสี่สิบห้าองศาครับนี่ครับเราก็จะเฉียงสี่สิบห้าองศาแล้วเดี๋ยวเราก็จะปาดเก็บให้เรียบร้อยนะครับการฉีดสี่สิบห้าองศาเนี่ยก็เพื่อว่าเวลาน้ำไหลนะครับก็จะไหลออกนอกตัวอาคารนะครับเพราะว่าเวลาน้ำเลียบกำแพงมาเนี่ยก็จะไหลออกนอกตัวอาคารมาทำให้ไม่ไหลลงใต้พื้นอาคารทำให้ดินไม่สามารถสไลด์เข้าไปใต้อาคารได้หรือว่าทรุดได้อีกต่อไปครับอันนี้ก็คือประโยชน์ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านหรือว่าพื้นอาคารครับและข้อดีอีกอย่างนึงก็คือว่าจะทำให้ไม่สามารถเป็นที่อยู่อาศัยนะครับของงูนะครับหนูนะครับแมลงต่างๆครับตะขาบนะครับหรือว่าตัวเงินตัวทองครับไม่สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้นั่นเองเพราะว่ามีการปิดโพรงด้วยโฟมแล้วเนื่องจากว่าโฟมตัวนี้นะครับไม่สามารถขุดเข้าไปได้ไม่เหมือนกับดินครับถ้าดินน่ะหนูสามารถใช้เล็บนะขูดเลยว่าเกลี่ยดินให้เป็นโพรงได้ทำให้เข้าไปอยู่อาศัยอยู่ใต้โพรงได้นะครับก็คือการป้องกันได้อย่างหนึ่งอย่างที่สองครับก็คือเป็นความประหยัดเป็นการประหยัดนะครับในการซ่อมแซมบำรุงนะครับก็คือหมดปัญหาเรื่องการซ่อมแซมบำรุงภายหลังเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ดินก็จะทรุดลงเรื่อยๆทรุดลงทุกปีนะครับทำให้เกิดการซ่อมแซมอยู่บ่อยนะครับเนื่องจากลูกค้าได้บอกมาว่าตรงนี้ซ่อมปีละครั้งสองครั้งเลยครับเพราะว่าน้ำไหลเข้าไปแล้วดินก็ทรุดทำให้มีการเอายางมะตอยนะครับดินยางมะตอยเนี่ยมาโปะปิดทุกปีครับทำให้เสียงบประมาณและค่าใช้จ่ายสูงครับอันนี้ก็คือข้อดีหลักของการฉีดโฟมใต้โพรงบ้านนะครับ ครับและตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมใต้อาคารบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเก็บงานครับหรือว่าปาดตกแต่งงานนั่นเองครับมาดูครับว่าเราปาดตกแต่งยังไงครับแล้วดูว่าเราทำยังไงทำไมถึงน้ำจะไม่เข้าใต้โพรงบ้านได้ครับอันนี้ครับตามมาเลยครับ อันนี้คือที่เราเสร็จแล้วนะครับ ทีมงานก็กำลังปาดแต่งนะครับ เราจะต้องทำการนะครับหาให้พื้นเฉียงอย่างนี้ครับ เวลาฝนตกหรือหรือน้ำขังเนี่ยมันจะได้ไหลมาแล้วมันจะได้ไหลออกไปนอกตัวบ้าน อันนี้ก็คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่บริษัทเราได้ทำให้กับลูกค้านะครับ พอเวลาน้ำนะครับฝนตกหรือน้ำไหลมาเนี่ยพอโดนตรงโฟมตรงนี้นะครับน้ำก็จะไหลเห็นไหมครับเป็นลาดเอียงลาดเอียงการไหลแรงน้ำก็จะไหลออกมานอกตัวบ้านได้ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไม่เข้าภายในตัวบ้านครับ ก็จะทำให้หมดปัญหาและกังวลเรื่องน้ำเข้าใต้ตัวบ้านได้เป็นอย่างดีครับ อันนี้ก็คือเทคนิคที่เราทำให้กับลูกค้า หลังจากที่เราปาดเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเอาหินหรือทรายนะครับปิดรอยโฟมไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ดูสวยงามและเรียบร้อยให้ดูเหมือนกับตอนที่เรามาทำแรกๆครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเก็บงานครับ ลองไล่ดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีระยะเฉียงของมันเห็นไหมครับ เราจะทำให้โฟมเฉียง เพราะว่าเวลาน้ำไหลก็จะไหลออกนอกตัวบ้าน มันก็จะไม่เข้า นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งครับที่เรานำมาใช้ครับ และส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้อาคารบ้านอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นอาคารใหญ่นะครับ หรือว่าใต้พื้นบ้าน บ้านจัดสรร หมู่บ้านจัดสรรนะครับ หรือว่าหลังคานะครับ หรือว่าทุ่นสูบน้ำทุ่นเหล็ก แล้วก็โป๊ะต่างๆนะครับ แพลอยน้ำ เรือยางครับ ถังพลาสติก ทางทีมงานเราฉีดได้หมดเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอดหรือ TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แล้วก็ผลงานให้กับทุกคนได้ดูนะครับ ว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะ เราสามารถแก้ไขงานให้ทุกท่านได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ในช่องของ เอ็น เอ็น ที Organize ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
They banish me, never to be seen, to a place where the air's always filled with screams. So hot that the land only grows weeds. A place filled with demons and ghosts, tumbleweeds. Betrayed by some comrades, et tu Brute, I'ma get you all.